สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ cmruinbox ครับ พบกับผมแมนธีรัตน์มโนเพนจากคณะวิทยาลัยนานาชาติชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ พิธีกรรับเชิญในสัปดาห์นี้ครับ พบกันในเดือนสุดท้ายของปีนี้ครับผม เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็คงคิดถึง วันสำคัญวันหนึ่งครับ นั่นก็คือวันพ่อแห่งชาตินั่นเองครับ เมื่อพูดถึงคำว่าพ่อเนี่ยหลายท่านอาจจะยกให้พ่อเนี่ยเป็นฮีโร่ในดวงใจครับผม เมื่อพูดถึงคำว่าฮีโร่ปุ๊บเนี่ยผมชักอยากจะรู้สิว่าฮีโร่ในดวงใจของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง วันนี้ cmru inbox ครับ จะพามาสำรวจกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเพ็ญนภาจันทคำนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำฝนค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์เอกเคมีการศึกษาชั้นปีที่ 2 ค่ะ ถ้าฝนคิดถึงฮีโร่นะคะ ก็คิดถึง Mr. Incredible ค่ะ ก็คือ Mr. Incredible นะคะ เป็นฮีโร่ในยอดดวงใจของลูกๆหลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ที่ปกป้องโลกแล้วก็ปกป้องครอบครัวด้วย และในส่วนของความประทับใจของคุณพ่อนะคะ ก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือครอบครัวมาตลอดเลย ที่สำคัญก็คือคอยสั่งสอนลูก คอยให้คำปรึกษาดีๆให้กับลูกๆด้วยค่ะ ค่ะก็ตอนนี้คุณพ่อเสียชีวิตแล้วนะคะ แต่ว่าก็อยากจะบอกคุณพ่อว่ายังรักพ่อแล้วก็ยังนึกถึงคำสอนดีๆของพ่ออยู่เสมอค่ะ ค่ะ ในวันพ่อปีนี้นะคะ ก็อยากมีโอกาสไปทำบุญให้กับคุณพ่อนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าคุณพ่อไม่อยู่แล้ว ก็อยากจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อ ยังมีคุณแม่อยู่ก็เป็นเด็กดีของคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของสังคมค่ะ
อ๋อครับผมสวัสดีครับผม นายชนพงศ์บุญมีนะครับชื่อเล่นชื่อป๊อกนะครับ ก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่4นะครับ สาขา จิตวิทยาการศึกษาและการแนะแนวนะครับคณะครุศาสตร์ครับผม ก็สำหรับ ฮีโร่นะครับที่ผม ประทับใจนะครับ ซึ่งเป็นเสมือนตัวแทนคุณพ่อของผมนะครับ ก็จะเป็น พ่อของ ชินจังนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มันสนุกกว่าเขาเพื่อน โอ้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 ย
ก็ทุกคน ถ้าเป็นเด็กๆก็คงจะ เคย ดูการ์ตูนเรื่องนี้มาก็พ่อชินจังก็ชื่อฮิโรชินะครับโดย บุคลิกของคุณพ่อผมก็จะสอดคล้องกับ พ่อของชินจังนะครับคือสามารถ พูดคุยได้ทุกเรื่องนะครับเวลามีปัญหา หรือเรา อาจจะ ทะเลาะกับคุณแม่มาหรือคุณแม่อาจจะดุเราแล้วก็ มาหาคุณพ่อ ก็คุณพ่อก็จะช่วย ปลอบโยนแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะครับอันนี้คือสำหรับ ฮีโร่ ที่ผมภูมิใจนะครับแล้ว เป็นตัวแทน แสดงถึง คุณพ่อของผมนะครับ ครับผมสำหรับความประทับใจก็ อาจจะขอย้อนไป ถึงในวัยเด็กนะครับเพราะว่าตอนโต ผมกับคุณพ่อก็ คือก็จะพูดกันอยู่แต่ว่าความสนิทหรือความประทับใจของผม จะไม่เท่ากับวัยเด็กนะครับคือผม ประทับใจคุณพ่อตอนวัยเด็กก็คือ ในวัยเด็กผมเรียนอยู่ที่ โรงเรียนสองตาบอดเชียงใหม่แล้วก็ บ้านเดิมผมก็อยู่ที่พิษณุโลกนะครับก็คุณพ่อก็ ไปมาหาผมตลอดนะครับโดยทุกๆอาทิตย์ ซึ่งระยะทางก็ ค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ตอนเด็กๆพ่อก็ ชอบ พาผมไปเที่ยวแล้วก็ ซื้อของเล่น ให้นะครับก็ ผมรู้สึกประทับใจมากครับเมื่อท่านมาท่านก็พาผมไป กินอาหารด้วยแล้วก็รวมถึงพัก ไปพักโรงแรมกับท่าน ครับผมก็นี่เป็น ความประทับใจที่ ผมมีต่อคุณพ่อแล้วมันลึกมันชัดเจนมากนะครับในช่วงวัยเด็กแต่ว่า เมื่อโตขึ้นก็ ถามว่ายังประทับใจอยู่หรือเปล่าก็ยังประทับใจอยู่ ในหลายเรื่องนะครับก็อย่าง ตอนโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับคุณพ่อก็ช่วย สอนแล้วก็ ช่วย ถ่ายทอด ความรู้หรือแนะนำ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เพราะว่าผม เป็นคนที่สนใจเรื่องคอมพิวเตอร์อันนี้ก็เป็น ความประทับใจที่ผมมีต่อคุณพ่อนะครับ ครับผมสำหรับความในใจก็ อยากบอกว่า เป็นห่วงคุณพ่อแล้วครับแล้วก็อยากให้คุณพ่อ รักษา สุขภาพให้ดีนะครับเนื่องจาก คุณพ่อผมนั้นก็ อายุมากแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ อยากจะทำให้กับคุณพ่อนะครับ ก็อยากจะคว้าใบ ปริญญา มาให้กับ คุณพ่อแล้วก็ ครอบครัวให้ได้นะครับรวมถึงมีงานที่ดี สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองแล้วก็ มีหลานให้คุณพ่อนะครับครับ
สวัสดีค่ะปูเป้พัทยาพรเทพวิรพงศ์ค่ะ ชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ สำหรับคุณพ่อในความคิดของปูเป้นะคะ ให้ท่านเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ก็ขอให้เป็นจ่าเฉยค่ะ
เฉย คุณอยู่เฉยเฉยทำไม
ค่ะเพราะว่าปูเป้มีพ่อเป็นตำรวจค่ะคิดว่าคุณพ่อทำหน้าที่เสียสละเพื่อประชาชน แล้วก็เป็นฮีโร่ในใจของปูเป้ด้วยค่ะ ความประทับใจของปูเป้ที่มีต่อคุณพ่อก็คือ คุณพ่อทำงานเยอะค่ะ แล้วก็เสียสละเพื่อประชาชนค่ะ ค่ะก็สิ่งที่หนู อยากจะบอกคุณพ่อก็คือหนูภาคภูมิใจนะคะ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ เกิดมาในเป็นครอบครัวที่เป็นตำรวจนะคะทำหน้าที่เสียสละเพื่อประชาชนค่ะ สิ่งที่จะทำในวันพ่อปีนี้ก็คือปูเป้ขอสัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดี แล้วก็จะตั้งใจเรียนให้จบค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกฤตพัฒน์ธรรมปัญญา นักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ครับ ถ้าคิดว่าคุณพ่อเป็นฮีโร่คนไหนนะครับ ผมอยากให้คุณพ่อเป็นฮีโร่คือกัปตันอเมริกาครับ เพราะว่าผมคิดว่ากัปตันอเมริกาใช้สองมือสองเท้าแล้วก็ใช้ร่างกายของตนเองปกป้องคนที่เขารักและคนที่ห่วงเหมือนพ่อของผมครับเขาก็ใช้ สองมือสองเท้าเลี้ยงผมมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ความประทับใจที่มีต่อคุณพ่อคือคุณพ่อสามารถยอมรับได้แล้วก็ รักผมในทุกอย่างที่ผมเป็นและยอมรับในทุกสิ่งที่ผมเป็นครับ ขอฝากบอกคุณพ่อผ่านรายการก็คือว่าผมอาจจะไม่ใช่ลูกที่ดีที่สุดสำหรับคุณพ่อแต่ผมอยากบอกคุณพ่อว่าผมเป็นลูกที่รักคุณพ่อที่สุดครับสำหรับวันพ่อปีนี้ก็ติดงานของมหาลัยผมก็จะเป็น ลูกที่ดีให้คุณพ่อตลอดไปอาจจะไม่ใช่แค่วันพ่อแต่จะเป็นให้คุณพ่อตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะ อิ๋วสวรักษ์สามแก้ว หัวหน้าฝ่ายรายการสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ถ้าพูดถึงคุณพ่อนะคะ เปรียบฮีโร่คนไหนเหมือนคุณพ่อ อิ๋วต้องบอกว่าอยากจะเปรียบคุณพ่อเหมือน คุณตาและก็คุณปู่ค่ะ เพราะว่าคุณปู่กับคุณตา เป็นผู้ที่ให้กำเนิดคุณพ่อมา และคิดว่าคุณพ่อจะต้องเป็นฮีโร่ให้ได้เหมือนคุณตาและก็คุณปู่ค่ะ สำหรับคุณพ่อเอง ทุกๆวันที่เจอนะคะ และทุกๆครั้งที่เจอค่ะ ความประทับใจที่ได้ก็คือคุณพ่อจะเป็นผู้สั่งสอนให้เป็นคนดี คุณพ่อจะรับฟังทุกปัญหาของลูกและช่วยแก้ไขปัญหาค่ะ และสิ่งที่ประทับใจอีกหนึ่งอย่างที่ไม่เคยลืมเลย คือทุกครั้งที่มีปัญหา คุณพ่อจะไม่เคยตีค่ะ แต่จะเรียกคุยด้วยเหตุผลค่ะ อยากฝากบอกคุณพ่อว่าอยากจะให้คุณพ่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าอายุมากขึ้นแล้วก็เป็นห่วงคุณพ่อมากๆ เพราะว่าในส่วนตัวของอิ๋วเองก็มาทำงานไกลค่ะ ไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อ อยากกลับไปกอดคุณพ่อ และอยากอยู่กับคุณพ่อให้มากที่สุดค่ะ
โอ้โห จะเห็นได้ว่าฮีโร่ของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยสุดยอดกันทั้งนั้นเลยนะครับผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วครับ การแสดงความรัก การบอกรักพ่อเนี่ยไม่จำเป็นต้องแสดง เฉพาะวันพ่อแห่งชาติเท่านั้นครับ เราสามารถสร้างทุกวันให้เป็นวันพ่อได้ครับ และสามารถสร้างทุกวันให้มีความสุข อยู่กันพร้อมหน้ากับครอบครัวได้ครับ สำหรับวันนี้ CMRU Inbox หมดเวลาลงแล้วครับ แต่ในกล่องใบนี้ยังมีอะไรให้คุณติดตามอีกมากมาย อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ครับ ในครั้งหน้าทาง CMRU TV และทาง YouTube ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ